สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเหมยลี่นะคะ เป็นประจำทุกวันนะคะ อีกเช่นเคยนะ ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดวันนี้นะคะ ไปดูผลประกอบการนะคะ ที่น้องเหมยลี่ให้ไว้เมื่อวานกันก่อนดีกว่าเนาะ ฝากติดตามเพจเหมยลี่มีบอลเด็ดกันด้วยนะคะ เพจ Facebook ของน้องเหมยลี่เองนะจ๊ะทุกคน มาเริ่มกันเลยนะคะ กับทางหน้าเฟซนะคะ ที่ให้ไปเมื่อวานนะคะฮังการีนะคะ โปแลนด์นะคะ พบกับฮังการีนะ สูงแรกนะคะ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง กับสูงสูงเต็มเกม สอง ลูกนะคะ ครึ่งแรกนะคะก็เตะไปที่ หนึ่ง ลูกนะคะ ก็กินครึ่งนะคะสำหรับสูงแรกนะ ส่วนสูงเต็มนะคะ เหมยลี่ให้ไป สอง ลูกนะ จบเกมที่ สาม ลูกนะคะ ก็กินเต็มนะคะสำหรับคู่นี้นะ ไปดูกันต่อนะคะ กับทางหน้า YouTube กันดีกว่านะคะ เหมยลี่ให้อิสราเอลนะ กับหมู่เกาะแฟโรนะ ให้กดสูงแรกที่ หนึ่ง ลูกนะคะ จบเกมครึ่งแรกนะ คู่นี้เตะกันไปที่ หนึ่ง ลูกนะคะ ก็เจ้ากันไปนะ ส่วนเต็มเกมนะคะ จบเกมที่ สาม ประตูต่อสองนะ เหมยลี่ให้กดไว้ด้วยนะคะ ก็กินเต็มไปนะสำหรับสูงเต็มนะจ๊ะ ก็ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะ เป็นกำลังใจให้กับเหมยลี่กันด้วยนะคะทุกคน มาเริ่มกันเลยนะคะ กับทีเด็ดวันนี้นะคะ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะคะ วันลุ้นหวยของใครหลายๆคนนะคะ เหมยลี่นะคะ เอามาฝากในเยาวชนชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะคะ รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ยู ยี่สิบเอ็ด นะ เอามาฝากในคู่นี้เลย ออสเต ออสเตรีย ยู ยี่สิบเอ็ด นะคะ กับโครเอเชีย ยู ยี่สิบเอ็ด นะคะ คู่นี้นะ แข่งกันในเวลาตีสองสามสิบนาทีนะคะ ตีสองครึ่งบ้านเรานั่นเองนะจ๊ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ กับข้อมูลสถิติย้อนหลังนะคะ ของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะคะ นี่นะ สิบ นัดหลังนะคะ ของทางฝั่งเจ้าบ้านนะคะ ชนะไปถึง แปด นัดนะ เสมออยู่ที่ ศูนย์ นัดก็คือไม่มีเสมอเลยนะ แล้วก็แพ้ไปที่ สอง นัดนะคะ ทุกคนส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะ ก็เต็ม สิบ นัดเลยนะคะ ก็สกอร์เต็มเกมนะคะ ก็ค่อนข้างสูงทีเดียวเลยนะคะสำหรับทีมเจ้าบ้านนี้นะ ไปดูกันต่อนะคะ กับทางฝั่งผู้มาเยือนกันดีกว่านะคะ ทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ สิบ นัดหลังนะคะ ก็มีชนะอยู่ที่ เจ็ด นัดนะ เสมอ หนึ่ง นัด แล้วก็แพ้ไปที่ สอง นัดนะคะ ทุกคน ส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะ ก็ไม่น้อยหน้ากันนะคะ มีอยู่ที่ เจ็ด นัดนะคะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่ สาม นัดนะคะ ก็ สกอร์ค่อนข้างดีนะคะสำหรับคู่นี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อกับ ราคาบอลกันดีกว่านะคะ ราคาบอลนะคะ เปิดมาที่เบสสามหกห้านะคะ คู่นี้นะ อ่า เต็มเกมให้มาอยู่ที่ สองจุดห้า ไหลขึ้นมาที่ สอง จุดเจ็ดห้า นะคะทุกคนคู่นี้นะคะเหมยลี่แนะนำเหมือนเดิมอีกเช่นเคยเลยนะคะรอให้บอลแข่งไปสักห้านาทีนะคะแล้วก็รอราคาไหลลงมาสักหน่อยแล้วก็กดสูงแรกที่หนึ่งลูกนะคะแล้วก็อย่าลืมติดสูงเต็มเกมกันไว้ด้วยนะจ๊ะการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะอชอบจัดขัดสวนเหมยลี่กันได้เลยนะน้องเหมยลี่เอามาให้เพียงแค่แนวทางนะคะก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับสองเว็บที่น้องเหมยลี่เล่นอยู่นะยูฟ่าโมฟันกับ เอ เอ็ม บี โมฟันนะคะก็สำหรับใครนะคะที่ไม่มีบัญชีธนาคารมีบัญชี Wallet ตอนนี้ก็สามารถเล่นกับทางเว็บเราได้แล้วนะจ๊ะสนใจก็แอดไลน์ทักทักเหมยลี่เข้ามาถามข้อมูลสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ อ่าแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะที่ต้องฝากไว้นะนี่นะคะกลุ่ม วี ไอ พี นะคะรวมเซียนนะคะบอลเด็ดบาคาร่านะคะที่มีนำกดบอลสดนำแทงบาคาร่านะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยทีเดียวนะคะใครอยากร่วมเป็นสมาชิกนะกลุ่ม วี ไอ พี แบบนี้นะแอดไลน์น้องเหมยลี่มาได้เลยนะคะที่ เอ็ม แอล วาย underscore แปดแปด นะจ๊ะทุกคนแอดแล้วก็ทักมานะคะสำหรับวันนี้นะคะขอให้ทุกคนที่ติดตามน้องเหมยลี่นะคะก็เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะถูกหวยรวยเบอร์กันด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะเหมยลี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ